โอ้ยทำอะไรกันบู ชมวิวบ่ <laughs> ใส่ปลาคอเขายังเหลือบ่เจ้าของ
ยังอยู่อยู่ในตู้เย็น
เก็บไว้ให้อยู่แม่นบ่
อืม
ว่าสิไป <laughs> ว่าสิไปหาปลาคอใหญ่มาเฮ็ดไอ้เมนูนี่แหละใส่ ไอ้หมกใส่ปลาคอเออ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ว่าสิไปตอนนี้แล้ว
อุ้ยไม่ต้องรีบไปหรอก
เป็นหยัง
อุ้ยไปยังไงก็ได้ตัวเดียว
<laughs> เฮ้ย
บ่ายๆค่อยไป
เว้าโพดเนาะโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลาคอใหญ่อยู่เขื่อนห้วยพุ่งอีกคือเก่านะครับพี่น้อง พอดีผมอยากเอาไปลองเฮ็ดไอ้เมนูหมกไส้ปลาไหมครับพี่น้องก็เลยอยากได้ตัวใหญ่ๆจักหน่อยเนี่ย ช่วงนี้ปลาคอมันกำลังเข้า เข้าทำเข้าโกนตัวครับพี่น้อง นี่แง่นี่ รอบที่แล้วก็จัดอยู่นี่ไปโลหกขีดแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> ก็เลยยามก็ว่าได้ <laughs> ออกมาสวยๆแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ เขาไม่อีหลีครับพี่น้อง เห็นแต่หางเขาไปในซอกนี่เด้อ เดี๋ยวตาเพิ่นวนออกมาเด้อบัดนี้ ตัวใหญ่ใส่ได้ครับพี่น้อง อืมโดนโดนโดนครับพี่น้องโดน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 ผมว่ามันโดนละ คือสายนิ่งเลยโดนจังไดโอ้โดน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 อีหลีครับพี่น้องโดนโดน อืม ตัวนี้เป็นโลอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องเฮ้ย บ่ได้ตื่นเต้นฟรีดอกเว้ยอืมเห็นสายนิ่งๆว่ามันสิตื่นเต้นฟรีแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย อืม เขามาอีหลี อืม เด้อเด้อ ว่ามันสิ เกือบเกือบสองโลพุ่นแล้วครับพี่น้องเห็นหัวแล้วพูดอ่ะ โอ้ยยังเข้าไหวยังสั่น อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเทิงก่อนขึ้นเทิงก่อนขึ้นเทิงก่อน โอ้ย อืม เดี๋ยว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  หอดฟังเลยล่ะ โอ้พี่ครับพี่น้องตัวนี้ ผมว่าน่าจะอืมน่าจะเกือบเกือบสองโลแล้วครับพี่น้องโลหกโลเจ็ดพุ่นละคือตัวนี้โอ้ยตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวฟ้อหมกอยู่หรอกครับพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ยมาปุ๊บก็แม่นหมานปั๊บเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้นี่นะ เดี๋ยววนจอบจุ้งแย่นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าถ้าจอบเบิ่งบักไล่ช่วงค่ำๆน้ำกันมา ส่วงค่ำๆเพียบักไล่มันเข้ามาเล่น เข้ามาเล่นแง่นี่ครับพี่น้องแต่เก่าก็เข้ามาประจำเด้ <laughs> หมานปลาคอแล้วเพียหมานบักไล่อีกครับพี่น้อง พุ่น ผมเห็นห่านอยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่น <laughs> ว่าสิ ลองขึ้นนั่งอยู่นี่แหล้วครับพี่น้อง แต่ว่าห่านอยากสูงแน่น้อยนี่ระยะยิ่งกับ ไกลเติบอยู่น่าสิสิบห้าเมตรเป็นอย่างต่ำล่ะ ไปครับพี่น้อง ขึ้นจอบเทิงพุ่นเลย มิดซีรีเลยครับพี่น้อง ปลาพวกเขา ผมเลยว่าสิมันนั่งรัดอยู่โขดหินนี่ดอกครับพี่น้องเพราะว่าหนานี่มัน เดี๋ยวเห็นทั้งซอกหินเพียปลาคอเข้ามาอีก <laughs> เพียปุกอีกแล้วก็ถ้าบักไล่เขามาเล่นก็จังสิได้เลี้ยวเห็น <laughs> มา เดี๋ยวขึ้นนั่งซ้อมน้ำกันต่อครับพี่น้องสามคำ บักไล่เข้ามาครับพี่น้อง ยันมันขึ้นจิบอยู่ พุ่นนะออกไปแล้วออกไปแล้ว ไปไกลแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โดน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 พี่น้อง ตื่นเต้นแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ดึงมาก่อนดึงมาก่อนเสือกเส้นใหญ่อยู่ ให้ขาดนะบ่ขาดแท้ๆแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันเกาะอีหยัง เกาะอีหยังคือจัง มีไม้สั้น เด้ ขอสาวขึ้นมาก่อนล่ะ ตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วครับพี่น้องโอ้ย มาตัว ตัวน้อยคือสิดินแห้งแท้ ขาอยู่นี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่ <laughs> โอ้ยมาตามนัดอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปลงไปเบิ่งกันนะ ตัวใหญ่คือตัวน้อย ขึ้นมาไกลนึง โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ยมันเกาะใหม่ตรงนี้หลุดเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย เสือกบ่ขาด แต่ว่าแห่งเนื้อขาดครับพี่น้อง หืม เก็ดก็บ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยมือสิบ่ได้เพิ่นเป็นทรงนี้โลด มันเกาะไม้อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องมันเลยมันเลยมีจังหวะดิ้นหลุด ลูกดอกมันน่าสิเฉียดเฉียดน้อยๆครับพี่น้องเฉียดหนังมันน้อยๆแล้วก็มันมาเกาะกับไม้ตรงนี้แล้วมันก็เลย ดิ้นดิ้นเนื้อขาดได้ ขนาดเอาเสือกเส้นใหญ่แล้ว <laughs> ยังบ่ได้กินอยู่เอ้ยเบิดคำสิเว้าแล้วครับพี่น้องตื่นเต้นฟรีอีกแล้ว <laughs> มันสิได้กลับเรื่อยแล้วครับพี่น้องค่ำแล้ว <laughs> คือสิหมานซ้ำนี่ละมื้อนี้ <laughs> ไป คุณได้ช่อนใหญ่มาแล้วตัวหนึ่ง
บอกแล้วว่าได้ตัวเดียวเฮ้
<laughs> เอาตัวสร้างมาสร้างไงเนี่ยตัวใหญ่อยู่เด้ตัวเดียวก็ได้
ย
ความสิ โลกกลัวพุ่นละนี่ <laughs> ไปไปเบิดมือกับตัวเดียวไปสองชั่วโมงกับตัวเดียวไปสองชั่วโมงดีกว่าเนาะ ปลาบ่ได้ตายเด้อ บัวพุ่นน่ะเว้
น
ย
ี่ โลแปด
<laughs> รู้แผนเลยบ่
อืม
<laughs> เอาลองมึงกันนะ
อ่ะ ไว้
ฟับ ฟับ <laughs> อหย่างบุนี่
<laughs>
โอ
หัวบัง
้ ยโลสี่ขีดหนึ่งโอ้สี่ขีดก็ใหญ่อยู่ดอกเว้ยโลสี่ขีดเอา
ได้หนักใบไม้
จัดการเลยเด้อจัดการเลยเด้อเอาแต่ใส่มันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เอาแต่ใส่กับหัว เดี๋ยวถาเบิ่งเอมกมกใส่ปลาน้ำคันกันพี่น้องว่าสิเป็นสีส้มจังได อันนี้เป็นไส้ปลาค่อที่เพิ่นชำแหละเรียบร้อยครับพี่น้อง เทลงไป <laughs> ได้ซ้ำนี่ละปลาค่อสองตัว <laughs> ปลาค่อใหญ่สองตัวพร้อมเด้อ อันนี้เป็นเครื่องครับพี่น้อง มีตะไคร้แล้วก็ตำใบหยังก็ใบผักอีตู เอาขวดลง
อุ้ย
อุ้ย เอาเครื่องขวดลงลูกโดด
หลุดนี่เลย ใส่เครื่องเยอะๆเลย
อืม
อ่ะ
ผงชูรสน้ำปลาใส่ปลาแดกใส่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องหมกก็ได้ อืมว่าสิหมกใส่ใบตองนะครับพี่น้อง <coughs> มันจังแซ่บ มันจังหอมเนาะ
อืม
นี่หมกใส่ใบตอง พุ่นเด้อหัว หัวปลาคอ อยู่ในหม้อพุ่นเด้อครับพี่น้อง อันนี้
ได้สองหัว
ปลาคอสองตัวคือกัน <laughs> ตัวที่แล้วเอาแต่ตัวมันไปเฮ็ดกิน แต่ว่าให้เก็บหัวไว้ นี่ ผสมเข้ากันแล้วก็สิเป็นสีส้มนี่แหล้วเนาะ เดี๋ยวยังถามว่าซิมน้ำกันนะบาดนี้ว่าสิเป็นรสชาติจั่งใด
ใส่อีกนิดนึง
เอาเน้นปลาแดกหรือว่า
<laughs>
<laughs> เอาสิเข้มซ้ำล่ะ
ผักหลายอยู่
อืม ต้องบอกว่าบ่เคยกินกันครับพี่น้องไอ้ไส้ปลาไส้ปลาค่อนี่นี่ละเทื่อแรกนี่ละสิได้ลองแซ่บบ่แซ่บก็เทื่อนี้ละอื้อหือสองเมนูเหรอครับพี่น้องคืนนี้ ต้มส้มหัวปลากับ <laughs> หมกไส้ปลา เป็นไง
อืมแซ่บ
<laughs> เอาเอานี่ขึ้นข้างแทนรถอีบุ้ยใส่นี่พร้อมเด้อครับพี่น้องมันยังก็ผักสมปอย
อืม
<laughs> เก็บเก็บมาว่าสิเอาไว้ใส่แกงเห็ด <laughs> หาเห็ดก็บ่พอเห็ดขมเขาเจ้าได้แต่เจ้าของไปหาบ่พออู้ยเบิ่งพี่ครับพี่น้องอืมพอดีเปื่อยเอาเดี๋ยวถ้าหมกไส้ปลาสุกจะเข้ากันครับพี่น้อง เบิ่งจากสีใบตองแล้วผมว่ามันสิสุกอยู่ล่ะครับพี่น้อง
สุกหรือไม่
<laughs> สีทั้งสองล่ะเบิ่งทรง เออ หมกไส้ปลาคอใหญ่เว้ย สุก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 ครับพี่น้อง
เอาข้าวแค่นี้พอเดี๋ยวไม่แซ่บ <laughs>
นี่มันต้องกินกับใบตอง นี่โอ้หอมใบตองห่วยๆเด้อบัดนี้ เด้อเด้อเด้อ เดี๋ยวขอ
มีน้ำให้ซดปะ
อืมหอมหอม
เอ้าแขนตกแล้ว
เดี๋ยวขอฟังให้คักๆก่อนอืม นี่ เอา อืม หอมห่วยๆครับพี่น้อง ปุ้ย <laughs> แต่รสชาตินี่ยังบ่ฮู้แซ่บบ่แซ่บก็สิอยู่นำผู้ปรุงแหล้วเนาะ
ไว้ลืมซิม
<laughs> อืม อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืมตัวบานอตัวบานอ
เดี๋ยว แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ต้มต้มหัวปลายังบ่ได้สดเบิ่งอยู่ โอ้สดชื่น <laughs> มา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 ครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ โอ้เป็นจ่องไข่พร้อมเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ข้าวเหนียว
มีพริก
จ้ำแจ่วกินจับ โอ้หอมห่วยห่วย
อืม
พี่ครับพี่น้อง
หอม
อืม ยกโป้ครับพี่น้อง แซ่บอีหลีสมคำล่ำลืออีหลี <laughs> รสชาติมันเป็นแบบว่ามันมัน มันมันแบบ มันกลมกล่อม มันนัว ใส่ปลากับแบบ อุ้ย กลมกล่อม ต้องบอกว่าติดใจเลยล่ะครับพี่น้อง รอบหน้านี่สิ <laughs> ไปล่าไอ้ช่อนเนี่ย <laughs> เอาแต่ใส่อย่างเดียว
อ๋อเดี๋ยวตัวตากแดดเดียวก็ได้
อืม อืม ตัวนี้เอาไปใส่ตัวนี้ตัวมัน
อืม เอาไปตากแดดเดียวไว้แล้ว
โอ้ หัวมันอยู่พี่ส่วนตัวไปเป็นแดดเดียวเรียบร้อยครับพี่น้อง อืม ถือว่า สุดยอดอีหลี ใส่มันเป็นแบบว่า เป็นเป็นนิ่มๆกรอบๆครับพี่น้อง หอมมะอีตูพร้อม ขอ กิน ต้มหัวปลาลองจักบาทหนึ่ง โอ้ยหมองมันแสบพี่ แก้มมันพี่ พี่ครับพี่น้อง อื โอ้ย คักคักคัก มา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 ครับพี่น้อง ไม่ใช่แนวแซ่บๆ ขา ขาอ่อนซับเอาอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ ฝนลงมาขากำลังปรุง
อันนี้กระปุงหลายเด้ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกดอกเห็ดน่ะ ฝนเขาก็ลง อืม อืม กรุบกรุบ ใส่มันเป็นแบบว่ากรุบกรุบหอม อืม แซ่บหมกไส้ปลาแล้วครับพี่น้องพี่ ผู้หอน อืม ลูกโดด
ใส่ให้หลายเม็ดอยู่เด้
มักย่องล่ะกินเบิดหน่วย
อืม
เป็นไงมากบ่เนี่ย ไข่ปลาผ่านบ่
อืม
เดี๋ยวว่าผ่านเนาะ
อืม มันย่อยๆเพราะว่า
อืม
มันที่พุงมัน
แม่มันมัน
ไม่ได้เอาออก
มันแล้วก็ใส่มันแบบกรุบกรุบ พี่คนนี้ อือหือ
อุ๊ยเจอตับเสย
อืม พูด
นี่ไง
ทั้งตับทั้งไข่จองผู้เดียว อืม โอ้
อืมเหมือน
ถือว่า
เหมือนไส้มันจะกัดไม่เข้าแต่ว่ามันกวบกวบเลย
เฮ้ย เนี่ยมันแสบ
อืม
ยามปันงัวหน่อยกินกล้าครับพี่น้องแบบนี้ เคยจับมัน อืม ครับ โอ้ คักอีก บอกเลยคำขึ้น สุดยอด ผ่านครับพี่น้อง เมนูใดกับผ่าน จึง หมก ไส้ปลากับต้มหัวปลา ยกโป้ เฮ้ยเจ้าของหิวข้าวกับบ่จักคือผู้เฮ็ดกินแซ่บกับบ่จักเนาะเออเป็นน้ำข้นเฮ็ดกินแซ่บ
<laughs>
จังว่ามันแซ่บนี่
จะบอกเห็นหากินแด้
อืม แม่นดอกเป็นย้อนคนเฮ็ดครับพี่น้องมันเลยแซ่บ
ผู้หาบ่มีส่วน
อืม ลองสักบาทครับ อ่า ผ่าน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดดี ทั้งสองเมนู ปะพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็ว่าสูตรนี้บ่ได้แซ่บกว่า
อืมหมักอันนี้
ใส่ปลาแซ่บกว่า
นี่
แซ่บต้มหัวปลาบ่
อืม อันนี้มันพุงมัน ชิมปลาเหลือตอนหนึ่ง มันพุงมันมีพุงมันติดด้วย
สุดยอด